بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่าน แล้วก็ ต้องอดทนกับสถานการณ์ต่างๆนานาในดุนยานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอดทนในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็อดทนในการที่จะหักห้าม ไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามที่รักและเคารพทุกท่านครับเรื่องของการอดทน นะครับเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสทีเดียว เพราะฉะนั้น อยากจะนำท่านไปพบกับความอดทนของอบุลอัมบิยะห์นะครับก็คือ ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามพ่อของบรรดานบีนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามของเราเนี่ยอดทนอย่างมากมายหลายหลากมากเหตุการณ์ นะครับท่านต้องอดทน ท่านอดทนกับคุณพ่อของท่านในการที่จะดะวะห์ คุณพ่อของท่านให้เข้ารับทับถือศาสนาอิสลาม ในขณะที่คุณพ่อของท่านเป็นนักแกะสลักรูปปั้น เป็นนัก ดะวะห์สู่เรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ท่านก็พยายามที่จะเรียกร้อง นะฮะ คุณพ่อของท่านสู่อันอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนอย่างสูง การพูดการจาก็ต้องเคารพแล้วก็ต้องให้เกียรติคุณพ่อ หลากหลายเหตุการณ์ต่างๆนานานะครับที่จะต้องฝืนความรู้สึกต้องใช้ความซอบูรความอดทนอย่างมาก นะครับแล้วท่านก็ต้องอดทนกับ บรรดา โกมของท่านพวกของท่านซึ่ง ต่อท่านได้พยายามที่จะดะวะห์ ให้พวกเขากราบไหว้อัลลอฮ์ซึ่งกุรอานเนี่ยได้บอกไว้ว่า ท่านนบีอิบราฮิมได้บอกว่า เมื่อเมื่อฉันเห็น ดวงดาวฉันก็คิดว่าเป็นการมุนาซะเราะห์นะครับเป็นการให้พวกโกมของเขานั้นได้คิด ว่า ดวงดาวน่าจะเป็นพระเจ้า แต่ต่อๆมาดาวก็หายไปนบีอิบราฮิมว่าพวกเขานั้นไม่ใช่พระเจ้า ดวงจันทร์น่าจะเป็นพระเจ้า นะ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าอ๋อ แล้วสักวันหนึ่งแล้ววันหนึ่งดวงจันทร์ก็หายไปเป็นพระเจ้าไม่ได้ ดวงอาทิตย์น่าจะเป็นพระเจ้า นะต่อมาดวงอาทิตย์ก็หายไปอันนี้คือใช้ความอดทนทีละขั้นทีละตอน นะครับในการที่จะดะว่าเชิญชวนบรรดากูมของเขาพรรคพวกของเขา แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ยอมเชื่อท่านใช้ความอดทนอย่างมากจนกระทั่ง พวกโกมของเขาพวกของเขาได้จับท่านนบีอิบราฮิมโยนลงในไฟนะครับ ก่อกองไฟใหญ่มาโตมโหฬาร โดยจะต้องใช้ชิงช้าเนี่ยนะ โยนลงไปนะครับโดยที่ไม่สามารถจะโยนด้วยกับมือหรือว่า ของที่มันเล็กๆได้ ท่านก็รู้ว่าท่านจะต้องถูกฆ่านะครับ ด้วยความโดยโดยการที่ท่านดะวะห์ศาสนากับพวกเขาเหล่านั้น ท่านก็ต้องใช้ความอดทนนี่คือการอดทนของบรรดานบีอุลุลอัซม เพราะฉะนั้นพวกเขานั้นอดทนอย่างมากมายสุดท้ายเลยกรมเขาก็จับนบีอิบรอฮีมโยนลงไป ในกองไฟนั้นนะครับ แต่การอดทนเนี่ยนะครับเป็นการอดทนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มะลิกัตได้มาถามนบีอิบรอฮีมว่าเราจะช่วยให้ไฟนี้เย็น หรือให้ เกิดความ สุขกับท่านเอาไหมนะครับนบีอิบรอฮีมบอกว่าถ้าท่าน ถ้าท่านจะเป็นผู้ช่วยฉันไม่เอาฉันไม่ขอฉันไม่ต้องการฉันต้องการให้อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่ช่วยฉันเท่านั้น นี่คือการยืนหยัดในการเตาฮีดต่ออัลลอฮ์ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่จะมีปัญหาอะไรก็จะยึดกับอัลลอฮ์องเดียวจะไม่มอง ใครเป็นเด็ดขาดพี่น้องลองคิดดูนะในขณะที่เราเกิดเหตุการณ์ต่างๆกับเรามีปัญหาเข้ามารุมเร้าตัวเราเนี่ย มีนายกนายขอนายกคนนั้นนะผู้ใหญ่คนนี้เข้ามายื่นมือเนี่ยใจของเราก็จะนะครับ เอ็นไปทางเขาที่สำคัญที่สุดจะลืมอัลลอฮ์ด้วยซ้ำแต่นบีอิบราฮิมเนี่ยเป็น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 ผู้ที่ทำให้เราเห็นภาพว่า ขนาดพวกเขานั้นจะจับเขาโยนหรือโยนลงไปในไฟแล้วก็ตามเนี่ยมาลิกัตเข้ามา มามาบอกว่า เราเนี่ยจะช่วยเจ้าเอาไว้ เหตุการณ์ขณะหน้าสิวหน้าขวานอย่างนั้นท่านนบีอิบราฮิมยังซาบัตอดทนรอ ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นโดยพูดกับมาลิกัตยิบรีนว่าถ้าเป็นท่านฉันไม่ต้องการแต่ถ้าฉันต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นี่คือความอดทนของบรรดานบี ซึ่งมันเป็นบทเรียนที่ดียิ่งนะครับให้พวกเราได้เห็นภาพว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ผ่านการอดทนอย่างมากมายลำบากลำบนอดทนอย่างมากเพื่ออะไรนะเพื่อให้อัลลอฮ์พอใจเมื่ออัลลอฮ์พอใจแล้วอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนสิ่งที่มันสวยงาม เกิน กว่าสิ่งในโลกนี้จะมีให้ซะอีกนะครับ และความเจ็บปวดต่างๆนานาเนี่ยที่ผ่านการอดทนมาจะหายเป็นปลิดทิ้ง และสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเนี่ยได้ครับอดทนกับการทำงานศาสนาอดทนกับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อดทนกับการเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์อดทนกับการละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม นะครับแล้วเราจะได้ไปเสวยสุข ในวัน ในโลกหน้าอาคิเราะห์ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เนี่ยไม่ว่าใครจะลำบากลำบนขนาดไหน เหงื่อจะท่วมถึงหน้าอกถึงปากใครก็ตามแต่เราไม่มีครับ เราจะได้อยู่ในร่มเงาอารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับก็ขอให้พวกเรานั้นได้มีความอดทนกับการ ใช้ชีวิตตามคำสั่งของอัลลอฮ์กันทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์